สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอิมริด
สวัสดีครับยินดีก็
Trip on Tour ตัวติดปีกส่องบุญนะคะทุกคนคงสงสัยว่าทำไมวันนี้อิมดูแบบไม่พร้อมเลยเนาะแล้วก็
Trip on Tour
มาด้านหลังเราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนี้ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะแล้วก็ไม่พร้อมจริงๆแหละเพราะปกติเวลาที่เราถ่ายรายการจะสังเกตว่าอิมมาจะใส่เสื้อรายการตลอดแต่รอบเนี้ยไม่ได้ตั้งใจจะแบบถ่ายรายการเลยทุกคนคือมีเหตุนะคะ
สืบเนื่องจากอะไรนะครับ ก็อย่าลืมบอกไปนะครับ ที่นี่ก็คือกาญจนบุรีเนาะที่เรามากัน
ใช่กาญจนบุรีนะคะคือเราอ่ะตอนนี้เราจะมาติดต่อเรื่องหอกเพราะว่าตอนแรกกะว่าจะเป็นทรงนี้เพราะว่าเราอ่ะตามหาพวกหอกที่จะต้องไปใช้ในการประกอบการแสดงอยู่
อืม อือฮึ
ก็เลยมาที่นี่นะคะแล้วคราวนี้
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราเนี่ยก็หาที่พักกันซึ่งมันก็ตรงกับวันศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยเขาก็จะที่พักก็หายากเนาะเราก็เลยเลือกที่จะมาพักกันที่เดิมที่เคยมาพักกันรอบนู้นนะคะพักแล้วปรากฏว่าคืออิมมาทำงานค่อนข้างโหมช่วงนี้ก็จะเมื่อยก็เลยช่วงเช้าค่ำๆเราก็เลยเหมือนออกมาว่าจะหาที่นวดหน่อยคือได้ที่พักแล้วเขาจะออกมาหาที่นวด
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าทุกคนก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะคะ ก็คือความปักเปาะของอิมเองนะคะก็หลังจากที่เราขับผ่านสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยอิมก็คือตอนนั้นมันก็ใกล้เวลาที่แบบ
อะฮะ
มันเงียบแล้วอะนะคะก็แบบคิดในใจเดี๋ยวเรากลับที่พักเลยดีกว่าเพราะว่าร้านนวดไม่เปิดละ
ใช่ แทบจะไม่มีรถวิ่ง ไม่มีอะไรเลย ทำไมมันเงียบอย่างงี้ ทั้งๆที่เพิ่ง สองทุ่ม เศษๆเอง อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แล้วก็โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับเลยดีกว่าก็พอโค้งรถปุ๊บกลับไปแล้วอิมก็ต้องผ่านสะพานอิมก็ชี้บอกพี่ฤทธิ์ว่า
อืม อือฮึ
เนี่ยตรงเนี้ยผีเยอะ
เออ ไอ้เราก็บอกมาทักอะไร ไอ้เราก็ขับรถเราพยายามทำตัวนิ่งๆเงียบๆ มาทักอะไรตอนกลางค่ำกลางคืนอย่างงี้ แล้วก็เงียบๆเปลี่ยวๆ คือเขาปิดไฟกันหมดอะนะครับ ตามทางต่างๆ
หมดแล้วนะคะ
อ่า
จนเราเข้าที่พักกันไปนะคะทุกคน
อืม
แล้วพอกลางดึกเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ขึ้นก็คืออิมเนี่ยฝันจะเรียกว่าฝันก็ไม่ใช่จะเรียกว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นดีกว่า เห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะแต่งกายเป็นทหารสมัยใหม่แต่ไม่ใช่แบบว่าสมัยปัจจุบันจ๋านะก็ประมาณถ้าย้อนไปได้ก็ประมาณสงครามโลกครั้งที่สองแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออิมเห็นเป็นเหมือนคือตรงปลายเท้าเราจะมีตู้เย็นอยู่นะคะก็เห็นเป็นเหมือนแบบเปิดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เปิดตู้เย็นเป็นแสงตู้เย็นน่ะ
อืมตู้เย็นในห้องอะนะ
แต่ว่าชุดใช่ชุดที่เปิดเนี่ยเป็นชุดเขียวขี้ม้าซึ่งพี่ฤทธิ์เป็นทหารอากาศชุดเขาจะเป็นสีน้ำเงินไม่ใช่เขียวแน่นอนแต่ว่าเห็นเป็นแบบนี้เลยก็บอกว่าเห็นเป็นใส่เป็นหูกระต่ายนะคะก็ภาพที่ออกมาก็คือภาพนี้ค่ะ
<clears throat> เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นแบบไหนโอ้โห
ค่ะอิมเพิ่งวาดตะกี้เลยนะคะอาจจะไม่เหมือนนะแต่คือ
แล้วเราก็บอกเฮ้ย ก็ว่าได้ดูดีนะ
อิมบอกพี่ฤทธิ์สมัยนั้นมีหมวกหูแบบนี้ไหมแบบเป็นหมวกอย่างนี้อย่างนี้เล่าให้ฟังนะคะแบบเป็นหูอย่างนี้ไหม เป็นผู้ชายร่างเนี่ยไม่สูงไม่ใช่คนตัวสูงดูเป็นโซนเอเชียก็เลยเห็นเป็นแบบเขียวขี้ม้านะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะ เราก็ไม่เชื่อเนาะตอนนั้นก็เลย ไม่เชื่อสิ่งที่ตาเห็นก็หลังจากพอเห็นแล้วเนี่ยอิมก็โอเคพอเราก็กึ่งหลับกึ่งตื่นนะเนาะ
อืม
คือ สิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือการสัมผัสร่างกายซึ่งอิมอะไม่ได้สวดมนต์มาสักพักสักประมาณในช่วงสัปดาห์นี้ยังไม่ได้สวดด้วยความที่แบบเราเหนื่อยเราล้าเราเร่งคะแนนอะไรต่างๆเรื่องเครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ปฏิบัติเคร่งขนาดนั้น
อือฮึ
แล้วมีเป็น เท้าน่ะเหมือนมีคนน่ะทุกคนน่ะจับอย่างเงี้ยค่ะปึ๊บ หลังจากนั้นแหละพอเขาโดนตัวเราได้ปุ๊บอะอิมก็เลยโอเค ท่องคาถาแบบท่องคาถาสวดมนต์เลยอะทุกคนน่าจะเป็นมงกุฎพระพุทธเจ้านะเห็นจำไม่ผิดอะแบบอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิท่องปุ๊บ
อืม
หาย
อืม
จากการจับเท้าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเตียงทุกคนเหมือนมีคนอย่างเงี้ยเขย่าเตียงอะ
อันนี้ผมก็สัมผัสได้ไอ้ผมก็นึกว่าเฮ้ยเรามันง่วงนอนเหนื่อยเพลียหรือเปล่านะครับคือเราผมหลังจากที่ผมปิดไฟไม่นานนะอิงก็นอนแล้วล่ะอิงก็อยู่บนเตียงแล้วผมปิดไฟได้ไม่นานผมเข้ามานอนผมก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมหรือว่าเราเวียนหัวเนื่องจากเราลุกขึ้นเร็วแล้วก็ล้มไปนอนที่เตียงเร็วลักษณะเตียงเหมือนวนเหมือนลอยเรือนะครับเหมือนนั่งเรือลอยในน้ำอะไรประมาณนี้แหละเราก็ช่างมันก็นอนหลับไป อีกมาพูดเมื่อเช้าตรงกันไอ้เหี้ยตกใจ
ตรงกัน แล้วก็แบบมันทางนี้เราก็เลยพิสูจน์ก็เลยพิสูจน์ว่าหรืออาจจะเป็นเพราะแบบแผ่นดินไหวหรืออะไรหรือเปล่าว่าลองเอาเท้าเตะเตียงดูเฮ้ยเตียงเขาแข็งแรงนะแล้วตอนนี้ก็นอนแนวขวางค่ะ
อืม อืม
คือแม่ก็เอาเท้าไปคราวนี้หนูก็เลยคิดว่าภารกิจที่เราจะทำณวันนี้กับผู้ชายคนนี้
อือฮึ
อิมไม่รู้หรอกนะว่าในสงครามโลกครั้งที่สองเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใครแพ้ใครชนะอะไรเส้นทางสายรถไฟที่เราเห็นกันเนี่ย
อือฮึ ครับ
น่าจะมีที่หนึ่งที่เรายังไม่เคยไปกันนั่นคือถ้ำกระแซค่ะเราจะบุกไปที่ถ้ำกระแซกันที่เขาพูดกันถึงรถไฟสายมรณะนะคะ
กระแซ อืม
ตามภาพผู้ชายคนนี้ที่มาสื่อสารกับอิมเมื่อคืนนะคะ
อืม
งั้นก็
โอเค
ไปกันเลย
เดี๋ยวไปดูกันครับ
แต่ว่าสิ่งที่เห็นอะคือ เห็นเป็นผู้หญิงใส่ผ้านุ่งเขียวสบายแดงแบบองค์นี้เลยอะ
อืม
แต่เป็นผ้าทะลักอกแบบนี้นะ
เหรอ
แล้วก็นั่งอย่างเงี้ย นั่งยองๆอะ เราไม่ได้พูดให้ลบหลู่อะไรนะคะแต่คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเห็นแบบนั้นก็เลย อยากเล่าให้ฟัง ว่าคือ
ซึ่งสถานีก็อยู่ใกล้ๆกับทางรถไฟตรงนี้เนาะ
ใช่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 เราเคยผ่านมาแล้วเมื่อวานเราก็ผ่านแต่เราไม่ได้ไหว้ท่าน
เออก็เลย เออใช่ใช่
ไม่รู้ประวัติศาสตร์รู้แค่ว่าเชลยศึกอะเป็น ชาวตะวันตกเนาะไม่ได้คิดว่าเป็นชาวเอเชียรู้สึกจะเป็นประเทศอะไรอะตอนนั้นที่เขาสู้รบกันอยู่อะพี่ พอจะรู้ไหม
เอเชียบูรพาเราก็
ใช่มันเป็นสงคราม
ญี่ปุ่นกับเวียดนามกับอะไรเนี่ยมั้ง
ไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะเป็นตะวันตกแต่เราก็เข้าใจว่า ถ้าไม่งั้นคนที่เสียชีวิตอะที่เราเคยไปดูในพิพิธภัณฑ์อะก็ต้องเป็นตะวันตกสิแต่ทำไมที่เราเจอเมื่อคืนอะถึงเป็น ญี่ปุ่นเองก็เข้าใจว่าคนที่ชนะคนที่แบบทำอ่ะแล้วตัวเองไม่ได้เฉลยศึกก็ไม่น่าตายไหมอ่ะแต่พอมาอ่านท่อนเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่าสะดุดคำนี้ขึ้นมาเลย
อือฮึ
ขนลุก
โอเค เพราะว่ารถไฟจะผ่านประมาณเท่าไหร่นะ
คะประมาณ บ่ายโมงครึ่ง
อืม
น่าจะใช่เพราะว่าอ่านเจอ ที่ขออัญเชิญดวงวิญญาณทหารญี่ปุ่นที่สถิตอยู่ณที่แห่งใดก็ตามขอให้ได้นั่งรถไฟสายนี้เป็นโลกคู่ขนานกลับคืนสู่ภพสู่ภูมิ ไปตามเส้นทางตามวาระด้วยเถิด คืออย่างนี้ทุกคนอิมมีความเชื่อว่าดวงวิญญาณดวงนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องรถไฟตกที่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองคิดว่ามีความเกี่ยวเนื่องอิมไม่รู้ว่าแม่น้ำสายนี้จะยาวไปจนถึงจุดที่เราพักก็คือตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควหรือเปล่าแต่คือว่าเนี่ยแหละก็คือตรงจุดนี้แหละค่ะก็
ทำอย่างไร
ขอส่งเพราะว่าถ้าเป็นการเดินทางที่ไม่ถึงอ่ะ
เป็น
คือเขาตกระหว่างทางแต่รถไฟครั้งนี้ที่เขาจะได้ไปอ่ะ หนูขอให้เป็นโลกที่เป็นคู่ขนานแล้วกันเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ใครที่ได้ยินตำนานเรื่องเล่าของรถไฟตกที่ในสงครามโลกก็มาเม้นมาบอกกัน
สงครามเอเชียบูรพา
ใช่ค่ะสงครามเอเชียบูรพานี่เองก็ขอใช้รถไฟสายนี้แหละนะคะ
อือฮึ
ส่งเขาให้ตลอดรอดฝั่ง ขอให้เป็นรถไฟสายคู่ขนานที่จะนำพาเขาไปสู่โลกอีกภพภูมิหนึ่ง เมื่อกี้นะคะ ก็ ส่งคาถามหาจักรพรรดิไปแล้วปักธูปเทียนไปแล้ว ภารกิจต่อมาคือส่งกลับบ้านค่ะต้องใช้สมาธิค่อนข้างสูงเลยนะทุกคนอันนี้นะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไม่เจอกับตัวไม่รู้จริงๆค่ะ ไปแล้วแหละ
อือฮึ
ไปแล้วจริงๆรู้สึกได้ดูดิคือเป็นคนที่กลัวมากทุกคนแต่เพื่อภารกิจดูมือค่ะ ไม่เคยอยู่ใกล้รถไฟขนาดนี้กลัวจริงๆ เอาจริงไม่มีใครกล้าตัวเองมายืนแบบเสี่ยงอะคนที่กลัวคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเป็นอะไรนะ
อืม
แพนิคอะคือเรากลัวมากแล้วเราจับก้อนหินไว้แน่นแน่นเลยว่าจะกะว่าจะยืนแบบจุดนิ่งๆคนเดียว
อือฮึ
นะคะเฮ้ยไม่ไหวอะแพนิค นี่ค่ะทุกคนภารกิจสำเร็จลุล่วงคราวนี้อยากจะเดินไปตามเส้นทางสายมรณะที่เขาพูดถึงว่าหมอนรองกระดูกนี้เทียบเท่ากับวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิต
<chuckles> มารถไฟ
หมอนรองรถไฟหมอนรองกระดูกไปแล้ว
ใช่ใช่
ตกใจ
เออ
ท้องแป๊บไม่เคยแบบอยู่ใกล้ขนาดนี้
อือฮึ
คนสวยเคยเห็นคนแบบนี้ไหมคือหนูปกติหนูนอนพักแถวนี้ปะ หรือว่า
บ้านอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วคือเขาตรงนี้เขาจะมีตำนานเกี่ยวกับพวกทหารญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะด้านเมื่อก่อนก็จะมียักษ์สองตัวใหญ่กว่านาคอนด้าอีกค่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวไปเล่าในถ้ำทีเดียวดีกว่า
ได้เลย
ได้ใครเหรอ
เดี๋ยวพี่จะมีภาพบางภาพให้หนูดูทุกคนน้องเป็นคนในพื้นที่
ที่มีน้ำท่วมที่มีรูปภาพน้ำท่วมตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ
อ๋อ ค่ะพี่ก็ มาทำอะไรบ้าง อ๋อนี่คือเป็นทางเข้าถ้ำไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เข้าไปก็ไม่มีอะไร ที่ไหว้พระก่อน
ให้หนูดูก่อน ว่าปกติหนูอยู่ที่เนี่ยถามหน่อยเคยเห็นสิ่งลี้ลับอะไรไหม
ก็บางทีก็เห็นค่ะเพราะหนูเป็นคนเห็นผีบ่อยมากเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะหนูเห็นผีทุกผีเลยค่ะแต่แม้หนูยังไม่เห็นผีทุกผีแม้หนูขาดผีเดียวก็คือผีหัวขาดค่ะ
โอเคฮะคราวนี้พี่ขอเปิดเผยรูปนี้แล้วกันเพราะว่าเขาน่าจะตามพี่ไปแหละก็เลยถือโอกาสมาที่นี่เนาะ
มีใครเคยเห็นไหม
เห็นผู้ชายลักษณะแบบนี้
อันนี้มันเป็นคนที่สร้างทางรถไฟประวัตินี้นี่ค่ะ มันจะมีรูปภาพคนนี้แหละค่ะ
เหรออยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเขาสร้างรถไฟถ่ายมรณะนี้แล้วเขาก็ตกลงจากทางรถไฟเนี้ยค่ะ
อ๋อนี่หนูได้ยินแบบไหนเนาะมีคนเล่า
ใช่ค่ะ ไม่อาจารย์ปรีชาเขาเล่าค่ะแล้วเขาว่าหนูก็เก็บมารู้แล้วหนูก็ไปค้นหาใน Google อีกค่ะ
อ๋อ
ก็เลยรู้ค่ะ
นักเรียนคือ
ก็รู้อยู่ที่นี่ก็เป็นมัคคุเทศก์น้อยด้วย
คนในพื้นที่ใช่แต่ต้องรู้ประวัติ
ค่ะ
น้องบอกว่ามีคนหน้าตาแบบนี้จริงๆนะคะ
โอเคเดี๋ยวให้น้องพัก
ขนลุกค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน แนะนำพี่ ปกติก็มีคนเห็นเป็นวิญญาณชาวญี่ปุ่นแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะมีคนเห็นค่ะพาเขาก็มาอะไรกันเนี่ยค่ะพี่ขาเมื่อก่อนนะคะน้ำท่วมมายันสะพานนี้ค่ะแล้วเต่าตัวนี้ค่ะพาดมาด้วยมันกลายเดินมากลายเป็นหินขนาดนี้ค่ะ
เหมือนหิน
มันเป็น เต่าจริงนะคะพี่ลองดีดกระดองมันตรงนี้สิคะ
อ๋อต่อจริงเหรอ
เต่าจริงค่ะ
โอ้โหนี่ถ้าสมมติคนไม่สังเกตก็คือไม่เห็นเลยใช่ไหมคะก็จะเดินผ่านไปเฉยๆ
ใช่ค่ะ ก็เลยรู้ค่ะเป็นเต่าจริงค่ะแล้วเขาก็เอาปูนมาทับเพราะมีคนเหยียบย่ำเยอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่เป็นความ
นี่นะคะเป็นความรู้นี่
รู้เล็กน้อยเนาะน้องเคยมา
หลายคนอาจจะบอกว่าเด็กเนี่ย จะมีความรู้ไม่เท่าผู้ใหญ่แต่บางสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่รู้อะเด็กก็อาจจะรู้มากกว่าเรานะคนอายุนี่วัดกันไม่ได้
พี่คะตีละครั้ง3 ทีเพื่อจะได้รู้ว่าพี่จะเข้าไปแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเปิดทางให้พี่ค่ะ
โอ้โห
น้องเนี่ย
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
หนึ่งสองสามพี่เด็ก
พี่คะ ถ้าพี่มองดีๆพี่จะเห็นขาวๆด้านบนนะคะเมื่อก่อนค่ะหนูจะเริ่มเล่าเลยนะคะเมื่อก่อนค่ะมีงูยักษ์2ตัวใหญ่กว่านาคอนด้าใช่ไหมคะอยู่ที่นี่มันเฝ้าสมบัติอยู่ทหารเขาพยายามมาเอาสมบัติของงูเพื่อไปทดสอบว่ามันคือสมบัติไหมคะแล้วงูมันไม่ยอมให้เพราะงูมันห่วงสมบัติตัวนั้นมาก ใช่ไหมคะงูมันก็เลยอะค่ะโมโห มาแล้วทหารอะ ก็เลยบอกว่าเห็นว่างูมันโมโหเขาก็เลยปิดถ้ำแล้วก็ระเบิดถ้ำค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็เลยถ้ำตรงนี้ก็เลยถูกปิดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะระเบิดถ้ำเสร็จไม่พอแค่นั้นนะคะงูตายไปตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่งที่รอดตัวหนึ่งที่รอดโมโหมากแล้วมันก็เลยค่ะเอา กินทหารจนหมดเหลือคนสุดท้ายที่หนีรอดไปได้ค่ะ
อืม
คนที่หนีรอดไปได้ก็นั่นค่ะเขาก็ไม่กลับมาอีกเลยไม่บอกใครด้วยค่ะแล้วงูก็เลยเฝ้าสมบัติจนกลายเป็นหินนี่แหละค่ะ
แล้วที่แบบ อ๋อ
แล้วถ้าใครอยากได้สมบัติก็ ไม่มีใครเคยรอดมาได้ค่ะนะคะอยู่ด้านในนั้นค่ะ อยู่ด้านในนั้นเคยมีแค่ฝรั่งส่งคนเข้าไปด้านในถ้ำนะคะ
อืม
แล้วเสียชีวิตอยู่ในนั้นยังไม่ใครมีเคยเห็นเขาเลยค่ะอีกเลยเขาเลยปิดถ้ำกันไว้ค่ะ
โอเคค่ะก็เป็นจุดที่เราไม่ควรจะเข้าไปอาจจะหนึ่งถ้ามองตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือขาดอากาศ เหมือนคล้ายๆกับชาติเหมือนกับอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทที่เราไปกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า
หายใจ นี่ค่ะถ้าพี่อยากรู้ทางรถไฟสายมรณะพี่ก็ดูตรงนี้ได้ค่ะ หรือว่าสั้นๆก็คือว่ารถไฟอะค่ะเขาสร้างเสร็จรองรถไฟ คนตายเสียชีวิตไปมากเพราะรถไฟล้มหกหมดเลยค่ะแบบว่าตกรางรถไฟเลยค่ะ
แล้วศพคนที่ตายก็คือลอยตามน้ำไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะบางคนก็ตกตรงป่าแบบว่าเจ็บค่ะแล้วเขาก็ขึ้นมาไม่ได้แล้วก็โดนงูด้านล่างกินค่ะเนี่ยค่ะพอเขาสร้างอีกทีก็ได้ค่ะเขาก็เลยดีใจกันมากแล้วเขาก็กลับไปทำงานกันต่อค่ะนะคะ
ก็คือถ้าแม่น้ำสายนี้เนี่ยก็จะไปโผล่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ค่ะบ้านแม่น้ำนี่บ้านริมแควแพริมน้ำตรงนั้นสวนไทรโยคค่ะถ้าพี่เดินไปก็800 เมตรค่ะ
ใกล้นี่เองนะคะโอ้โหได้ความรู้จากน้องมากเลย thank you มากเลยมนุษย์เด็กอันนี้
น้องอะไรนะเนี่ยน้องอะไรคะ
ชื่อเฟอร์รี่ค่ะ
เฟอร์รี
ลูก่ครึ่งปะเนี่ยลูก
คนไทยค่ะมีแต่คนบอกว่าลูกครึ่งแต่ที่จริงเป็นคนไทย
ใช่น้องชื่อจริงอะไร
ชื่อจริงอะไรคะอยู่โรงเรียนอะไร
เรียนอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ย
อยู่โรงเรียนยืดฉัดเซียวค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟอร์รี่แล้วก็ นามสกุลชื่ออมรเดชาพลชลีดาอมรเดชาพลค่ะ
อ๋อแล้วนี่อยู่ชั้นไหนแล้วลูก
ป.4/4 ค่ะ
อ๋อป.4 ทุกคนป.4 เก่งมากก็ แอบบอกดีไหม <laughs> ก็คือพี่เป็นคุณครูนะคะก็
นะคะ
ขอให้หนูประสบความสำเร็จเนาะครั้งหนึ่งก็เหมือนเราได้เห็นลูกศิษย์เจริญเติบโตนี่ก็ถือว่า เก่งอะถ้ามีลูกศิษย์แบบนี้สัก
อืม
10-20 คนนะคะทุกคนรับรองว่าครูไม่เหนื่อยนะมีความรับผิดชอบแล้วก็รู้หน้าที่ของตัวเองด้วยนะคะโชคดีนะขอให้หนูได้เป็น
ครับ
ค่ะ
ครูที่หนูได้เป็นหมอที่หนูปรารถนาจ้า
ค่ะ
ค่ะไปได้ค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะบ๊ายบาย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่น้ำตกไทรโยคน้อยนะคะซึ่งรัชกาลที่ 5 ท่านเคยเสด็จมาด้วยนะคะที่นี่นะคะแล้วก็เป็นหนึ่งสำคัญก็คือเป็นเส้นทางของรถไฟสายมรณะนั่นเองนะคะก็จะตัดผ่านทางน้ำตกนะคะไปทางประเทศพม่านั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็น หัวรถไฟนะคะเป็นหัวจักรนั่นเองนะคะซึ่งผลิตในญี่ปุ่นนะคะแล้วก็นำมาใช้ในปีพ.ศ. 2489 ถึงพ.ศ. 2519 นะคะก็ได้นำมาไว้ที่น้ำตกไทรโยคแห่งนี้นะคะเพื่อเป็นอนุสรณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะของสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองค่ะ โอเคค่ะก็สิ้นสุดกันไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจวันนี้นะคะในการส่งทหารญี่ปุ่นกลับบ้าน
อือหือ
ซึ่งเราไม่รู้เราเขาจะกลับไปไหนอะแต่เราก็ได้ไขปริศนานะคะสิ่งที่เราสงสัยกันในเหตุการณ์เมื่อคืนนั่นคือเรื่องของทำไมเรารู้สึกเหมือนเตียงแบบ เป็นเหมือน
อือฮึ
อย่างเงี้ย
ครับ
วนๆอย่างเงี้ยถ้าพี่ฤทธิ์ในความรู้สึกของพี่ฤทธิ์พี่ก็จะตีโจทย์ว่าเอ้ยเหมือนลอยอยู่บนน้ำเลยพี่ฤทธิ์เขาก็พูดอย่างนี้
อืม ใช่ๆๆครั้งนั้นบอกว่างั้น
ใช่เราก็ได้คำตอบจากน้องตัวเล็กนะคะที่ว่าเขาเป็นคนในพื้นที่ด้วยก็ได้บอกว่าตรงนั้นน่ะเคยมีการสร้างรางรถไฟเกิดขึ้นแล้วด้วยความที่ระยะเวลาการสร้างเนี่ย
นะ อืม อืม
สั้นมากทำให้มาตรฐานเนี่ยมันไม่ได้ตามที่เขาต้องการเนี่ย
อือฮึ
แล้วก็เกิดเหตุรถไฟเนี่ยตกลงไปในแม่น้ำแควนั่นเองนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้ทหารญี่ปุ่นก็มีเสียชีวิตด้วยตอนแรกเราก็ยังงงว่าอ๋อทหารญี่ปุ่นจะเสียชีวิตได้ไงในเมื่อคนที่มาเป็นเชลยศึกอะโดยส่วนมากก็จะเป็นแบบเขาเรียกไงนะเป็นสหพันธมิตรไหมที่เขาเรียกอย่างนี้นะคะก็คือจะเป็นชาวอเมริกันชาว
อืม อืม อืม
ทั้งฝั่งตะวันตกก็ไม่คิดว่าจะเป็น
อืม
ว่าเป็นเขาพอมาฟังเรื่องราวพี่คะมีเรื่องเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆก็เลยแบบ
อะฮะ
เอ้ยงั้นเราไขปริศนาข้อนี้ได้แล้วว่าทำไมถึงเกิดเหมือนเตียงแบบหมุนแบบเหมือนอยู่ในน้ำอย่างนั้น
ใช่ ก็เขาไม่สามารถบอกเราได้เนาะแต่เขาก็สร้างปริศนามาให้เพื่อเราไปไขก็ไขแล้วก็
ใช่
ใช่เลยครับผมเอะผมอ๋อถึงบางอ้อเลย
ใช่ค่ะเป็น อ๋อ แต่ว่าตามจริงอ่ะภารกิจเราอ่ะกะว่าเราจะไปสิ้นสุดกันที่ช่องเขาขาดด้วยนะคะแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ทำให้ช่องเขาขาดยังปิดอยู่
อืม ครับ
เราก็เลยมาได้ไกลที่สุดแค่น้ำตกไซโยกนะคะก็เป็นเส้นทางหนึ่งเหมือนกันที่
อะฮะ
รถไฟเนี่ยตัดผ่านน้ำตกนั่นเองนะคะ
ครับอืม
แล้วก็เราก็มาปิดรายการกันที่เส้นทางรถไฟสายมรณะนะคะเส้นทางที่แลกด้วยเลือดเนื้อชีวิตนะคะของชาว หลายชนชาตินับหลายแสนคนเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งประวัติศาสตร์ในสงครามโลกครั้งที่2ต่อไปค่ะ
อืม โอเคครับ
สำหรับวันนี้นะคะอิ่มฤทธิ์ทิพย์เอิญทัวร์ตัวติดปีกส่องบุญนะคะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะครั้งหน้าที่เราไปเที่ยวแบบชิลจะมีภารกิจงอกเงยแบบนี้ไหมหรือจะต้องไปทำอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่าหรือพาไปชมวัดอะไรก็ตามก็เดี๋ยวติดตามกันนะคะแต่อิ่มอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้หากใครได้ไปในพื้นที่ที่มีเรื่องเล่าพื้นที่ที่มีตำนานคุณได้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์แล้วอิ่มอยากให้แผ่บุญแล้วก็สวดคาถามหาจักรพรรดินะคะปรับภพภูมิให้เขานะคะเพราะเราไม่รู้ว่าสถานที่ที่เราไปเราเดินผ่านกี่วิญญาณไปนะคะก็ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้สิ้นสุดอยู่แค่การที่หมดลมหายใจไปเท่านั้นนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวนี้เราสองคนก็ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะเจอกันอย่าลืมกดไลค์และกด
อืม ใช่แล้ว อืม อือฮึ อือฮึ อืม ครับ
Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ
โอเคสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
เทปนี้สอนให้รู้ว่า ร่องรอยในอดีตแม้จะเลวร้าย แต่ก็ยังคงเหลือกลิ่นไอแห่งความรักชาติ รักแผ่นดิน ยอมเจ็บปวดเพียงเล็กน้อยเพื่อให้มีผืนแผ่นดินอยู่ แม้สงครามนั้นจะสร้างความสูญเสียมากมาย สร้างรอยน้ำตาและความเจ็บปวด แต่เมื่อสงครามยุติลง ทุกชีวิตก็แค่คนคนหนึ่งที่ยังคงรักและคิดถึงครอบครัว หลายดวงจิตและดวงวิญญาณที่ยังคงยึดติดในหน้าที่ไปไหนไม่ได้ก็มีอยู่มาก แต่เมื่อถึงเวลาแล้ว เราก็หวังว่าดวงจิตทุกดวงจะเดินทางไปสู่สัมปรายภพที่ดีในเบื้องหน้า